หลวงพ่อพระพุทธชินราชครึ่งซีก หลังยันต์พุฒซ้อน หลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ องค์นี้เนื้อทองผสม โดยได้มวลสารและช่างเทหล่อจากท่านเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ ด้วยท่านมีความสนิทสนมกัน เพราะหลวงพ่อแพท่านเป็นศิษย์สายวัดสุทัศน์เช่นกัน และหลวงพ่อแพยังได้ไปศึกษาวิชาจากท่านพระอาจารย์ พระครูใบดีกาเกลี้ยงวัดสุทัศน์ นอกจากนี้ท่านยังได้ไปศึกษาวิชาที่วัดชนะสงคราม วัดพระเชตุพน วัดจักรวรรดิราชาวาส และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ โดยเป็นศิษย์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี ท่านยังได้ไปศึกษาด้านวิทยาคมกับหลวงพ่อศรี เจ้าอาวาสวัดพระปรางอีกด้วย หลวงพ่อแพรท่านเป็นพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐ มีเมตตาเป็นที่สุด มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศและต่างประเทศ อาทิเช่น ฮ่องกง สิงคโปร์ ไต้หวัน มาเลเซีย เป็นต้น วัตถุมงคลที่จัดสร้างขึ้นทุกรุ่นของท่านนั้น ปรากฏพุทธคุณสูงเยี่ยมในทุกๆด้าน ล้วนได้รับความนิยมจากผู้ศรัทธาเป็นที่เลื่องชื่อลือชาอย่างกว้างขวาง เนื่องจากมีประสบการณ์มากมาย ทั้งด้านแคล้วคลาด คุ้มครองให้ปลอดภัย มีโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย เป็นเมตตามหานิยม ธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดีมาก หลวงพ่อพระพุทธชินราช หลังยันต์พุฒซ้อน หลวงพ่อแพร องค์นี้พระสวยแชมป์ สวยมากนะคะ พระสวยสมบูรณ์ น้ำทองกระจายทั่วทั้งองค์ ขี้เบ้าดินหุ่นหล่อทั่วองค์ เป็นชนิดพระสวยแท้ดูง่ายมากๆ สวยๆแบบนี้หายากมาก เป็นพระเครื่องรุ่นแรกๆของหลวงพ่อแพรที่หายาก และนับเป็นพระเครื่องทรงคุณค่า และมีพุทธคุณครบรอบด้าน เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรที่ได้รับความนิยมมากรุ่นหนึ่ง สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ